สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องแม่ทองพูนใจดีนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูนะคะ คุณตา บดหญ้าช้างให้แม่ทองพูนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ขออนุญาตแจ้งนะคะ วันอังคารหน้านะคะ เราจะเปิดไลฟ์ขายอาหารสดค่ะ ให้แม่ทองพูนนะคะ เราจะเปิดช่วงเวลา8:30เป็นต้นไปนะคะ จนถึงประมาณ 10 โมงครึ่งนะคะ แล้วก็ขออนุญาตแจ้งคุณแม่จิรวรรณนะคะ ที่ช่วยเหลือค่าอาหารมา 5,000 คะแนนนะคะ ก็ อาจต้องรออีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าคุณตาหาช่องทางติดต่อ ค่า อาหารช้างยังไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่ช่วยเหลือค่ะ สำหรับใครที่อยากให้คะแนนช่วยเหลือนะคะ ก็ สามารถ โอนมาได้ที่เลขบัญชี 015262802307 นายพันจิตคง ธนาคารธกสนะคะ ขอย้ำอีกรอบนะคะ 01 015262802307 นายพันจิตคง ธนาคารธกสนะคะ เบอร์การติดต่อนะคะ 08106727 ขออภัยค่ะ 0810677275 ค่ะ ย้ำอีกรอบนะคะ 0810677275 ค่ะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะ คุณตาก็ บดหญ้าใกล้เสร็จแล้วนะคะ พอคุณตาบดหญ้าเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไป ผสมกับกากน้ำตาลที่ผสมน้ำนะคะ เมื่อผสมเสร็จก็จะเอามาให้ แม่ทองพูน กินนะคะ นี่ค่ะ ยาย ส้มอะไร
ฮะ
ส้ม
ส้มอะไร
ส้มที่เอาขายรอบนั้น
เอาให้ช้างกิน เออ จะเอาให้กิน
เดี๋ยวระหว่างที่เรารอคุณตาบดหญ้าให้แม่ทองพูนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาส้มนะคะ มาให้แม่ทองพูนค่ะ
ตั้งกล้อง โอ้ย กล้อง โอ้ย ไอ้คนใหญ่เลยนะ กล้วยแต่นะ โอ้ย โอ้ย เลือดดิบเลย ไอ้ก็ถามว่ายายทองพูนกินส้มอร่อยไหม ขอขอบคุณค่ะ
หมดแล้ว
มาแล้วเวียงมานี่ด้วย
นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่คุณตายืนบดหญ้าช้างนะคะ ค่ะสำหรับหญ้าที่คุณตาบดนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเหลือน้อยแล้ว แล้วก็หายากด้วยนะคะ ซึ่งถ้าจะซื้อก็มีราคาแพงนะคะ สำหรับใครที่อยากช่วยเหลือนะคะ ก็โอนมาเลขบัญชีที่เราบอกไปเมื่อเริ่มต้นได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็บดหญ้าเสร็จแล้วนะคะ คุณตากำลังนำกากน้ำตาลนะคะ มาผสมกับน้ำค่ะ ค่ะ พอคุณตานะคะ ผสมกากน้ำตาลกับน้ำเปล่าเสร็จนะคะ ก็จะนำมารดบนหญ้านะคะ ที่คุณตาได้บดไว้แล้วค่ะ เมื่อคุณตาพรมกากน้ำตาลที่ผสมน้ำนะคะลงบนหญ้าบดเสร็จนะคะ คุณตาก็ จะทำการ ผสมให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้คุณตาก็กำลังผสมนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเราก็ต้องผสมหญ้านะคะ ให้เท่ากับ กากน้ำตาลให้หมดเลยนะคะ ถ้าผสมเป็นหย่อมๆนะคะ ยายทองพูนก็ จะกินแค่ตรงที่โดนกากน้ำตาลค่ะ ส่วน ตรงไหนที่ไม่โดนนะคะ เขาก็จะไม่กินเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะดูดน้ำหวานจากกากน้ำตาลนะคะ
ได้ บ่เวียนเมียนเหมือนนี่มันยากโอ้ยดำตาก็แต่บาน
ตอนนี้คุณตาก็ผสมเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเอามาให้แม่ทองพูนกินค่ะ
โอ้หนักตัว
ทำแค่กูจุ้ยเนาะมงกุยตัวโอ้ย
เอากินไป หิวนะ กว่าจะได้กิน เออ
ค่ะ ขอแจ้งช่องทางการให้คะแนนช่วยเหลืออีกรอบนะคะ โอนมาได้ที่ธนาคารธกสนะคะ เลขบัญชี 015262802307 ค่ะ ของนายพรานจิตคงนะคะ ขอย้ำอีกรอบนะคะ 015262802307 ค่ะ ของนายพรานจิตคงนะคะ เบอร์การติดต่อนะคะ 0810677275 ค่ะ 0810677275 ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีและท่าน FC ทุกคนนะคะ ที่คอยติดตามและช่วยเหลือมาตลอดนะคะ ก็ขอขอบพระคุณค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ